สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เฮฮาฟิล์มกลุ้มใจเสนอ เมนูชนชั้นสูง ซึ่งสูงจริงๆครับ ดูจากยอดต้นไม้แล้ว ที่เฮฮาฟิล์มของเราลงทุนปีนไปตัดรังมดแดงเองเลยครับ แต่เรามาชมดูครับว่า รังมดแดงที่เราจะเอามานี้ เราจะมาทำเมนูอะไรกันกิน คลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าเฮฮาฟิล์มของเราลงทุนเองครับ ไม่ได้ใช้นักแสดงแทนครับ ดูวิธีการจับมดแดงแล้วก็เขย่าแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็บ่นบอกว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมดแดงกัด มันเจ็บชิบหายเลยครับ
สวัสดีสวีดัตครับ วันนี้เรามาพบกับเมนูอาหารที่ บ้านชินโจ Extreme Thailand นี่ใคร
ว่างๆถ่ายลุกผมชินจงมอเตอร์คอร์สนะครับ ก็วันนี้ เราอยู่ที่บ้านครับไม่มีอะไรทำครับกินข้าว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเรามีอะไรกินบ้าง
นี่เมนูอะไรเนี่ย
อย่างแรกเลยข้าวเปล่าครับข้าวเปล่า ข้าวเปล่า
จานละ 5 บาท
อย่างที่ อันที่สองก็อันนี้น่าจะเป็นเด็ดสุดละเขาเรียกว่าอะไรนะเล็ก
เมนูของคนชั้นสูงทำไมถึงเรียกว่าเมนูคนชั้นสูง
อะไรครับ
เพราะว่ามันต้องไปเก็บบนต้นไม้มันเลยสูง ก็คืออะไรแมนยู
เออรังไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ดูลองมันอยู่ลอง
ครับท่านผู้ชมครับ
ของแพงหายากมากน้อง
เป็นเมนูที่อย่างอร่อยอย่างมากเลยแหละครับ
กิโล ก็เราต้องกิน
เมนู
เราต้องเข้าเมืองตาเหล่และหลีตาตามเขากินอะไรเราก็กินนะ
ชนชั้นสูง ซึ่งใส่ไข่มดแดงครับเป็นการแกงที่ใส่ผัก
เราจิโจลองครับ
แล้วก็มีเครื่องเทศหลากหลายครับ
ทุกคนต้องฝึกต้องลอง
งานนี้
กิโลละ200นะครับ
สารวัตรลี่
แพงมาก
แกงให้กินครับ ยอมรับเลยครับว่าอาหารประเภทแบบนี้ พวกเราติดใจกันเลยแหละครับ
หายากและแพงด้วยครับยิ่งกว่าเนื้อสัตว์ทีเดียว
มีเห็ดด้วยนะครับ
อ่ะ เนี่ยจินโจลองชิมแล้ว รส500 ครับ
กิโลละ 500เหรอ
ใช่ครับ
โอ้
เป็นไงครับรสชาติจินโจ มันกึดๆเลยไหมครับ
กรึบกรึบเหรอ
ต่อไปก็ อ่ะน้อ
กัดเข้าไปคำแรก
งจินโจเอาลง
แมนยู
มันเหมือนไข่ปลาแซลมอนมัน
ใช่
ขึ้นออกมาเลยอะ
แตกออกปุ๊บปุ๊บเลยเอาจินโจลอง
แมนยูลองเลย
จินโจลองอีกคำหนึ่งเอาแบบตักใส่
แบบกรอบๆอ่ะ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something
ครับรสชาติ มีประโยชน์มากครับ
มันกรึบๆนะ
within you.
ใช่มันอร่อยมาก เอาตักคำใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆก็ขอขอบคุณน้องเมนยูนะครับสำหรับของฝากในครั้งนี้ครับ นี่ครับเราใช้ช้อนกลางครับท่านผู้ชม นี่เราไปดู น้องเล็กใกล้ๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะค่อยๆครับ เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
อร่อยมากเมนูชนชั้นสูง
พอแล้ว
อร่อย
ไม่เหมือนจะสอนให้น้องแมนยูฝึกกิน ไข่มดแดงครั้งแรกในชีวิต
จูกินได้แล้ว
ฝึกชินโจแล้วชินโจเริ่มกินแล้วครับ
เราเคยกินไข่มดแดงที่แบบมันไม่อร่อยมาก่อนไง
ใช่ครับวันนี้แม่ลี่ทำให้ป้าลี่ทำให้รอดูแมนยูครับท่านผู้ชม ไข่เม็ดดอกไข่เม็ดดอกเม็ดแดง
ไข่ไม่ดอก มดแดง
มดแดงอันนี้เราพูดให้ตลกตลกครับอันนี้คือการทำกับข้าวด้วยไข่อะไรไข่อะไรนะ
ไข่มดแดง
ทำไม
ไข่เม็ดแดงครับ
ไข่มดดอก
ไข่
ท่านผู้ชมครับเราไปพบกับน้องแมนยูสายยกนะครับว่าการกินไข่มดแดงครั้งแรกมันจะเป็นอย่างไรตื่นตาตื่นเต้นและกินยากแบบไหนไปชมกันเลยครับว่าการกินไข่มดแดงของน้องแมนยูนั้นมันจะเป็นอย่างไร
จะให้กินแค่คำเดียว
หนูเคยลองแล้
ไอ้นั้น
วกินไม่อร่อย
รสชาติคนละที่
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยเดี๋ยว คิดว่ามันอร่อยมากครับ และแล้วทุกคนก็ตบมือให้ครับ
มีคำแรกมันก็ต้องมีคำที่สอง
อุ้ย
กินเข้าไปน้ำแตกเลย
โอ้ยน้ำแตกข้างในน้ำแตกดังยังไงดังไง น้ำ
น้ำแตกเป๊ะ
โหสิ
ไข่มดแดงแตกในปากดัง
แปะ
คลิปนี้สุดยอดครับและแล้วแมนยูก็กินไข่มดแดงเป็นครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่
จะมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่1
ครับ
2 3
ใช่ครับสำคัญที่ครั้งแรกก็ขอบคุณชินโจครับวันนี้ขอบคุณคนทำกับข้าวครับ ขอบคุณมากครับเจอกันในคลิปต่อไปครับโอเค